ทีนี้เราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของขนาดนะครับ พูดถึงในเรื่องขนาดของไก่ไข่สายพันธุ์แท้ก่อนนะครับ สี่ สายพันธุ์แรกนะครับ เรียงมาเลยนะครับ ไก่เบส ไก่เลกฮอน ไก่รถขาว และไก่รถแดงนะครับในสี่สายพันธุ์เนี่ยครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่าไก่เบรสนั้นมีขนาดใหญ่ที่สุดนะครับรองลงมาก็จะเป็น ไก่ไข่รถแดงนะครับ ถัดมาก็จะเป็นอันดับสามก็จะเป็นไก่ไข่รถขาวนะครับ ส่วนอันดับสี่สุดท้ายที่เล็กที่สุดก็จะเป็นไก่ไข่พันธุ์เล็กฮอน ซึ่งในบรรดาสี่สายพันธุ์แท้นี่นะครับ ไก่เบรสตามที่เราดูในคลิปนี้ก็จะมีลักษณะที่ใบใหญ่ที่สุด อันดับสองก็จะเป็นรถแดงนะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ สายพันธุ์ไก่เบรสเนี่ยจะโต ไม่มีทางโตไปกว่าสายพันธุ์รถแดงนะครับ แต่ว่าที่เห็นนะครับจากครอบครัวนี้ที่ผมพัฒนาสายพันธุ์มาจะมีลักษณะโตกว่าเล็กน้อยนะครับ ซึ่งเราได้พัฒนาและเอาใจใส่ในการพัฒนา แต่ละสายพันธุ์นะครับ เราสามารถพัฒนาให้มันดีขึ้นเรื่อยๆ ในแต่ละรุ่นได้นะครับ มันจึงทำให้ครอบครัวไก่เบรสสายพันธุ์นี้ที่ผมเอามาเทียบมันจึงมีลักษณะใหญ่กว่าไก่รถแดงเล็กน้อยนะครับ แต่ถ้าเป็นครอบครัวอื่นๆนะครับ ก็จะมีลักษณะใหญ่ไม่เกินรถแดง สุดท้ายนะครับก็จะเป็นสายพันธุ์ ที่ห้านะครับ ไก่ไข่ไฮบริดซึ่งไม่ใช่สายพันธุ์แท้นะครับ เป็นการผสมระหว่างรถแดงกับรถขาวนะครับ เราก็จะได้ผลผลิตนะครับ ไข่ที่ใบใหญ่ ที่สุด นะครับ แต่หัวใจสำคัญนะครับ สายพันธุ์แท้นะครับ ก็เหมือนกับเมล็ดพันธุ์แท้นะครับ เราสามารถต่อยอดสายพันธุ์ได้ ซึ่งมันจะมีมูลค่ามากกว่าและทำให้เกิดการยั่งยืนนะครับ sustain ในการทำฟาร์ม ที่เราไม่ต้องซื้อและสามารถมีไว้ใช้เองในฟาร์มได้ในระยะยาวนะครับ ซึ่งก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป